กดปลาปลาเผานะพี่อย่าลืมนะ
เหี้ยเลือดสามหมื่นกว่าโอ้โห
ไปดิขั้นแรกดิ
ดีไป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 ดี
ครับพี่ท็อปพี่แบงค์พี่แบงค์
มาครับพี่ปานอยู่ครับพี่ปานอยู่
พี่แบงค์ไปกดดาว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมาแล้วพี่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 แล้วแตกกูแตกแตก
พี่แบงค์ไปกดดาว พี่แบงค์พี่แบงค์ไปกดดาว
เดี๋ยวดูเลย
วิ่งหนีตี
ไอ้กูพีท แล้วกูพีทแล้วกูแตก
นี่อย่าเลยใช่ไหม
เยอะเยอะเยอะว่ะเยอะว่ะเอาเยอะ
ส่วนคนเกาหลีทุกคนชอบสิ่งนี้เลยมากินปุ๊บแล้วก็กิน
ไม่ตาย
ผมพี่แล้วผมพี่แล้วกระบี่กระบี่นะกระบี่นะ
หมดจบ
โอ้โหเหี้ย
จริงๆจะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
บ้าน
ไปดีมากเขาเล่นซะให้ ที่หมด
จะแกกูเหรอ
ประมาณ
โอ้โหเหี้ยเยอะจัด
ที่
เยอะขนาดนี้
แล้วก็อันนี้ที่ พวกแบบไป ไปมาแม่งจะมาสองครั้ง ถูกแล้วแรกก็คือ
ไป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 หน้าบ้านหน้าบ้าน
มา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 
โอ้โห
มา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 หมูเด้งสวยน็อตสวยสวยสวย
คน
ฟีนิกซ์แฟงสวย
เอาทำ
แมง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 
โอ้โหโดนแล้ว
เยอะอ่ะพี่
เป็น
เยอะมากเลย
เพื่อนจะนำแบบ
ไอ
มันเยอะหรือเราน้อยเราน้อยเปล่า
้
มีแล้วมีแล้วมีแล้วแล้ว
เหี้ยฮันแม่งสามตัวยืนเฝ้ามอนอยู่
แตกแตกแตก
ทุกคน
สิบเจนะสิบเจสิบเจ
ไปที่บ้าน
อีกเรื่องเป็นที่อะไรเนี่ย
มาลงเพื่อเพื่อแล้วก็
ดีมาไล่ไปเลย
ไปไปไปพี่แบงค์ปั้นปั้นแรกปั้นแรก
วันแรกไอ้ข้าไม่มีวิ่ง
วิ่งหมดเลยพี่
ไม่มีวิ่ง
เหี้ย
วิ่งเยอะว่ะ
เก๋ารอด้วยเก๋าเก๋าข้าไปด้วยรถตีมาแล้วเก๋า พี่แล้วพี่แล้ว
เหี้ยเลือด
โอ้แตกคู่ไปดิ
ติดไอ้นี่ดีจังวะ
นอนคู่ไปเลยเป็นลูก บ้านนะบ้านนะบ้านเป็น
โอ้โห
ไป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 
ไปพี่ออกออกพร้อมกันหน่อย
วินเนอร์พี่พี่แล้ววินเนอร์ สวยสวยสวย หลัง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 
เก้า ไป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 พี่แบงค์ ลุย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 ปั้นแรกปั้นแรกนี่ไหมนี่ไหมนี่ไหม
วันแรกวันแรกจะได้ไหมเนี่ย
สหายหมดแดงหมด
ตีบ้านแรกนะ
แตกยัง
แป๊บเอาแดงแป๊บนึงแดงหมดแดงหมด
แม่งตรงบันไดเขาเป็นเหี้ยชอบตีไม่ได้เนาะ
มันมันบั๊กพี่มันบั๊กมันบั๊ก
แตก
เออโคตรเซ็งเลย
อยากได้บ้านแรกจังเลย
แป๊บนึงพี่รอ
แดงแดงหมดแดงหมด
เอาแดงหมดเหรอโอเคโอเค
อะไรเจ็ดแปดเก้า อะไรกระบี่
ตายมาหน่อย
อะไรเพื่อน
ทีละทีละ
กระบี่เพื่อนล่วงไป
แตกแตกแตก
แดงแล้วแดงแล้ว
มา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 ส่งบ้านแรกให้
ไปพี่แบงค์พี่แบงค์พี่แบงค์พี่หน่อยเก้าโมงเก้าโมง
ว่า
กลางวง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 
แดงหน่อยนะไม่แดง
ทีละทีละ ทีละ
เหี้ย
จ้าจ้า
ธนูธนูธนูพี่แบงค์อะอะไรราเมง
ทีละทีละทีละ
ราเมงไอสัตว์ล่วงไปราเมงไอ้เหี้ย
เฮ้ยเจ็ดไปเก้าวิ่ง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 
แดงแดงแดง
ไปหลัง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 ธนูธนูธนู
สวย
มารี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 
เหี้ย
ผมพิษหมดแล้วผมพิษหมดแล้ว
ล่วงโอ้กระบี่แม่งติดอมตะ
โอ้ ตูนวิ่งตูนวิ่งตูนวิ่ง
ไม่เป็นไรแรกแรกผมมันวิ่งหนีว่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวข้าวิ่งสวนวิ่งสวนสวนหน่อย
ไอ้กระบี่อยู่บ้านอยู่บ้านเยอะเยอะเยอะ
โอ้โหโดน โดนที่อะไรไม่รู้
อ้าวกระบี่ล่วงไปไปไปพี่แบงค์พี่แบงค์
ล่วงดิเหี้ย
ไปหนึ่ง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 
พี่น็อตมอลลี่พี่น็อตพี่น็อตมอลลี่พี่น็อตพี่น็อตแทงกันหน่อย
อยู่ไหนอยู่ไหนกันน่ะอยู่ไหนกันน่ะข้างนอกข้างใน
โอ้แม่งวิ่งไปนู่น
หน้าบ้าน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 
นอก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 
หน้าบ้าน เมงเมง
รีบแม่งวิ่งไอ้เหี้ยแม่งวิ่ง
ไอ้เหี้ยเมงแม่ง
แมวมามันตีตีตีหมอนะ
ไม่ได้เหรอมันมันออกไปเดียวๆไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้
มันมอลลี่มอลมอลลี่เข้าบ้าน
เกินไหมเกินไหมเคลียร์เคลียร์เคลียร์ได้
เราน้อยกว่าเลยนะ โอ้
เหี้ยเจอเดี๋ยวแม่งสวนวะ
โห
มันกดยานะแมวมาเลยนะ
สวยเหรอเอามาดิ กระบี่นะ
พี่น็อต
ได้
น็อตพี่น็อตช่วยอยู่พี่น็อตช่วยอยู่
ล็อกอยู่
สวยสวย
สวย ติดไอ้เขียวเขียวนี่ดีหายเลยวะ
ไปแล้วไปแล้ว
ล่วงไปไอ้สัตว์สามหมื่นสี่ไอ้เหี้ยล่วงไปมึงอะพี่น็อตล็อกพี่น็อต
ล็อกแล้วมอลลี่
พี่น็อตแทงพี่น็อตแทงแก้ให้แก้ให้พี่น็อตแก้ให้ไปเลยไปเลยแก้ให้
แยก ส่วนพี่ล็อกส่วนพี่ล็อก
โอ้โห
มามามา
แมวมาติดเจอยู่ในบ้านนะ
พี่ล็อกพี่ล็อก
โอ้โหโดนโดนทวนตบรู้อ่ะโอ้โหพี่แบงค์พี่แบงค์ที่นานจังวะ
พี่ล็อก โอ้โห
สายหมดสายหมด
ไม่มีใครเราน้อยไปอ่ะเนี่ย
ไอ้ติดเจ
ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ตายตาย
ต้องให้ต้องให้พี่น็อตแทงให้เราคอยคอยกดยาแก้ให้ให้ แดงหมดแดงหมดยิงแม่งดิ ที่สหายหมด แดงแป๊บแดง
ได้แล้ว
แดงหมดอีกแม่ง
ขอแดงแล้วพี่
โอ้
ทำไมมันไม่แดงชั่วโมงหนึ่งเลยวะพี่เนาะ
ยาวเลยเนี่ยใช่ไหม
เอ้ย
เออมันน่า
ลำบากคอยเติมที่ป่ะ
มันน่าจะแดงสามสิบนาทีเลยนะ
โอ้โห
เออเออเออเอาเข้าไป
ทีเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเสนอ จี เอ็ม ละ
มันมาแล้ว
มาดิมามา
ล่วงไปเพื่อน ล่วงไป
ค่าค่าเก็บพิน
ล่วงไป
เอ้ยเอ้ยเหี้ยโดนอะไร
โอ้โหกระบี่ลุมกูสองสามตัวกูว่าฮิวหน้าหลัง เด็กลาว
ล่วง
ไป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 ข้างนอกข้างนอกปันแรก
ผมต้องทำแดงว่ะ
น็อตน็อตยังไม่แดงใช่ไหมพี่แดงยัง
แต่ยังไม่แดงยังพี่ยังไม่แดง
รอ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  ฮิวเนอร์ฮิวเนอร์ถอยมาพี่ โอ้โหต้องกดวิ่งสู้อ่ะโดนลิงอีกแล้วกู
อยากได้ปั้นแรกจังเลยอ่ะ
มันเหลือเยอะปะล่ะ
ได้ไหม
ไปปะล่ะ
ไม่รู้อ่ะมาเลยมา
ไปดิไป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 วิ่ง
ตอนแรก
เนี่ยสามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ เออตีตีไปก่อนตีไปก่อน
เหี้ย
อีกสองรอบน่าจะได้อีกสองรอบ
นี่อะไรเต็ม
เอาใหม่เอาใหม่เนี่ย
กด กดยาป่าด้วย
หมดแล้วเหรอ
เอายังไงเอายัง
ไปไหน
มาเนี่ยแหละกำลังวิ่งไป
ไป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 แรก
มันลากไปตรงนี้อ่ะ
ปลาแรกปลาแรกปลา
อีกสอง
โอ้โหไอ้เหี้ยตายอะไร
แรกปลาแรก
สวยสวยสวย
อือหือ
ได้ปะ
อะไรอ่ะ
เหลือประมาณสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาวิ่งหน่อยเอาวิ่งหน่อย
มันมัน
มาเข้าบ้านมาเข้าบ้าน
มัน คือมัน
ได้แล้วได้แล้ว
มันต้องเคลียร์พี่อ่าโอเคสวย
ตายอ่ะ
พี่น็อตเอามันพี่น็อตฟินิชโอ้โหพี่น็อตสวย ฮิวเนอร์ช่วยอยู่ เอามันดิพี่
เจ็ดแปดเก้า โอ้โห
เดี๋ยวแม่งปั่นเคาน์เตอร์
อะไรไอ้สัตว์อะไรเหี้ย
เคาน์เตอร์ไม้ไผ่ฉันนึกว่าโดเรมอน
โนโฮนะไอ้สัตว์ไม่ใช่ฮันควางโนโฮนะไอ้สัตว์
มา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 หมูเด้ง
ปานกำลังมาเลยนะ
เฮ้ยทำไมมันไม่ตีให้ ยืนชักกระแทงอยู่ ชักจ้วงแทง
ไม่พับปักมุง
แตกไปแล้ว
โอ้โห
สหายหมดนะฮะ
พี่ลองลองลอง
สหายหมดนะครับสหายหมดเอ้ยมันเข้าบ้านเต็มเลย
ลอง ลอง
เล่นบ้านดีกว่า
อืม
โอ้โห
ไอแฮมสเตอร์อยู่ไหนไอสัตว์มาดิมึงอะ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านเราอ่ะอยู่บ้านเราอ่ะ
มาดิมึง ควายมาดิมึงมาดิมึงอะ มึงมาดิ
ตายยังตายยัง
เหี้ยบัฟชินแม่งเต็มหัวกูเลยไอ้สัส แต่แบงค์พิษ ที่ไปดี
หนึ่งหกแปดเลยพี่แม่งไอ้เหี้ยเนี่ย เตะธรรมดา
มายัง
เนี่ย
ไอ้เหี้ยมันทำ
น็อตแล้วแต่น็อตแก้เลยนะ ทีแล้ว
โอ้ยเหี้ย ยืนไม่ไหวหรอก
เฮ้ย
ไอ้แมวมาอยู่ในบ้านเปล่าวะ
โอ้ยแดงแดงหมดอีกแล้ว
เออแมวมาอยู่ในบ้าน
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง
แล้วทำไม
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นแม่งแทบเลียไข่มอลลี่เลยหมัดมันอะ
เลียไข่
สัตว์ ล็อกปุ๊บพุ่งมาปั๊บ
เฮ้ยมันมันไม่ใช่ตัวผู้ชายนะพี่
เลียหีเลียหอย
เรา
ขอเรียก
เรียกว่าช่องแดงไอ้สัตว์
เฮ้ย
พี่แบงค์สภาพเหี้ยเหี้ยพี่แบงค์ยังจะลงคลิปอีกเหรอด่า
โอ้โห
เฮ้ย
ขนาดนี้
เฮ้ย
แดงแล้ว
มา
ไม่แดงเลยแป๊บนึง
มอลลี่มอลลี่หน่อยล็อกหน่อย เฮ้ยไปไหนจ้าที่รัก
แดงแล้วแดงแล้วแล้วไปไปไป
ไปไหนจ้าที่รัก รวมแล้วเคลียร์เคลียร์
กระบี่ไปนั่นกระบี่โอ้โหมันยืนได้ไงวะน่ะ
โอ้โห
เฮ้ยขอหมอหน่อยนะครับ
มามาแล้วพี่
พี่แบงค์พี่แบงค์ผมว่าพี่พี่แบงค์อย่าลงเลยเมื่อกี้พี่น็อตยังเลียหีอยู่เลย
เฮ้ย
เฮียโดเรมอนมาอีกแล้วเคาน์เตอร์ไม้ไผ่ หน้าบ้านโดเรมอนอยู่ในบ้าน
มอลลี่บันได
ครับ
เต็มบ้านเลย
ครับ เฮ้ย เดี๋ยวสอง
แตกแตก
โอ้โหเนี่ย
ล่วง มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว
อยู่ไหนเนี่ยเกิด
เกินในบ้าน
บ้านบ้านบ้านทั้งหมดเลย
โอ้โหบัฟกินบัฟเพลินเต็มไปหมด
แดง แม่งครบเลยอะ
สหายสหาย
อืม พอพอเขาครบ เราไปเขาไปเราหาย
คิด เออ
มีเขาเรียกว่ามีใจแต่ไม่มีคนอะ
อะไร
เอ้ย มาดิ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 
เอ้ากูโดนอะไรตาย
มามา
อ๋อไอแมวมาอันนี้เหี้ยมึงนี่แหลมอยู่ในบ้านนะไอสัตว์แตกไป
กูแหละ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไอ้เหี้ยทำทรงเดินย่องย่องย่อง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เขาย่องมาเขาย่องมาโอ้โหเต็มบ้านเลยพี่แม่งมาละ
ย่องมา ตาย
มา
บ้าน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 
แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันโถมบ้านมาแล้วนะ
ครับผม
กูแดงเลยไงไอ้เหี้ยกูเล่นไม่มีทหารกล้า
โอ้ยแดงหมดอีก
อุ้ยไอ้เหี้ย
แล้วกูพีท
เดี๋ยวช่วย Der Himmel brennt, kein Schatten hält, was uns begrenzt.
แล้วกูแตก
โอ้โหเต็มบ้านเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยโดน
บ้านก่อนบ้านก่อน
บ้าน บ้านม้าหรือบ้านหมาวะเนี่ยสัตว์
บ้านเราเนี่ยบ้านเรา
ไอ้เหี้ยโคตรเยอะ
เอ้ยใครเขาพิมพ์วะอย่าร้อนนะพี่
ใครอะ
เออ ร้อนเลยวะ
ไอ้นี่ไงมันมันคงคิดว่าเราร้อนหรือเปล่า
เอ้า
น็อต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 นาทีแล้วน็อตฟินิกซ์ไปเออ
ไม่ไม่พี่ไม่ต้องพิมพ์หรอกไอ้ตัวเนี้ยมองโบเลย
เอ้ยเอ้ยเข้มเกินเข้มเกินแบ่งเอ้ยโอ้ไอ้สัส
เปิดแอร์เย็นขนาดนี้บอกกูร้อนมึงบ้าปะเนี่ย มึงเพี้ยนตรงไหนเนี่ยไอ้สัตว์ จะรู้
ไอ้เหี้ยโดนสะท้อน
อุ้ยเหี้ย
ไม่กินสัก
โอ้ยแม่งเต็มเลย มันทำเหี้ยอะไรกันเยอะแยะเนี่ย
เฮ้ยพี่เหมือน ก็ก็เหมือนเขามาเยอะแล้วเรามาน้อย
รถเตาดิ
สลับกันไป
อ๋อหอ
ผม ผมไม่มีแดง
ไม่มีเหมือนกัน
แต่หมัดอะโดนผมไปเจ็ดหมื่นอะ
เอ้ย
ไอ้เจ็ดสิบสองตัว เรียบร้อยแตกไอ้สัตว์
จบวอลพอดี จบวอลจบวอล
อ๋อหอ
ไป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  ไปไปไป
ตาย
ไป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 
โอ้โห
ไปไปไปโอ้โหกำลังนัวเลยน้อยไปไหนวะพี่ฟ้าพี่แบงค์
เอ้ย
โทรตามพี่ฟ้าดิ เดี๋ยวผม
ยาวเลยเอ้ยได้เล่นอยู่ได้เล่นอยู่
จะเล่นกับพี่เล่น
ได้เล่นอยู่
มันอยู่